มาท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องระบบการแต่งตัวใน Brookhaven นะท่านผู้ชมซึ่งมันมีมาใหม่นะเว้ย ผมไม่รู้ว่ามันมีทุกคนหรือเปล่านะแต่ใน ID เบคอนผมมีนะผมเข้า ID หลักผมมันไม่มีแล้วเราจะมาดูว่ามันเป็นยังไงนะถ้าใครรู้ก่อนผมก็คอมเมนต์บอกผมทีนะท่านผู้ชมถ้าใครมีความเห็นยังไงก็แหละอย่าลืมที่จะคอมเมนต์กดไลค์ด้วยสิกดมาตรงที่อวตารไอเตอร์นะท่านผู้ชมนี่กดเข้ามามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ดูง่ายกว่าเดิมนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไหมเดี๋ยวกดตรงที่อวตาร creator ตรงนี้เลยก็ยังเป็นหน้าตั้งชื่ออะไรเหมือนเดิมเนาะ ระบบนั่นนู่นนี่ยังเหมือนเดิมนี่ท่านผู้ชมถ้าใครอยากรู้ว่าไอเทมใหม่ที่อัปเดตเข้ามามันอยู่ตรงไหนก็กดตรงที่กล่องตรงนี้รูปเอฟเฟกต์นี่เห็นไหม อย่างเช่นช่วงที่ผมเล่นมีปืนอัปเดตมาอะไรประมาณนั้นมาดูกันว่ามันมีระบบอะไรกันบ้างท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่มันรู้สึกว่าแบบหน้าแต่งตัวมันจะดูง่ายสบายตาขึ้นนะนี่อย่างเช่นที่ผมเซฟไว้เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบ so cute นี่ก็กดไปอันนี้สามารถแบบเปลี่ยนชื่อได้นะเป็น so cute 1แทนก็ได้ก็กดเซฟก็กดตรงอันฟ้าๆกดแค่แก้ไขกดตรงดำๆนะท่านผู้ชมนี่ถือว่าแบบถ้าใครอยากแต่งก็กดรูปเสื้อผ้าว่ะอ๋อไม่แต่งวะ เอาสล็อตหนึ่งฉันอ๋อฉันไปเซฟเป็นเบคอนแทนเดี๋ยววาดนี่ใครอยากแต่งบอยหนึ่ง นี่ แต่ทำไมท่าเดิน <laughs> ท่ายืนมันเป็นแบบนี้วะ ถ้าเรา reset ล่ะ reset ปุ๊บ อ๋อกด reset ตรงนี้มันจะเป็นเบคอนเหมือนเดิมหรือเป็นตัวละครหลักที่เราแต่งนะท่านผู้ชม เราจะไปดูทีละระบบนะเดี๋ยวเราจะมาดูระบบด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือที่ผมเลื่อนอยู่นี่มันก็คือแบบมันจะให้เราเซฟเอ้ยมันสามารถเซฟได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่าวะ24สมมติว่าเราจะเซฟใช่ไหมเป็น20ใช่ไหมเราก็ไปแต่งตัวก่อนแต่งแบบเดิมเลยก็หาเสื้อผ้าเห็นไหมยังไม่เซฟดีกว่านี่สมมติว่าผมมีเจไหมผมแต่งเจ แต่งกดรูปเสื้อผ้าไปเจก็จะกลายเป็นเจขายกับข้าวฉัน reset ก็จะกลับมาเป็นเบคอนแล้วก็จะมีระบบถอดชุดให้เรานะท่านผู้ชมซึ่งมันจะเป็นการถอดง่ายกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมเห็นซ้ายมือหรือเปล่าผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะเท่าที่ผมเข้าใจไม่ใช่กดตรงผมก็ลบออกต้องกดไปที่กากบาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมถ้ากดไปตรงที่ชุดเห็นไหมมันจะไม่ออกต้องกดกากบาทแบบนี้เห็นไหมมันจะออกไปทีละชิ้นที่เราแต่งเห็นไหมนี่มันก็จะ <laughs> จนหมดเปลือกเลยไม่สวมอะไรไอเทมของคุณสวมใส่จะปรากฏขึ้นถ้าสวมใส่แล้วก็ใส่แบบตรงผมที่มันมีมาให้ไปก่อนอะไรก็ว่ากันเลยแต่กด reset ไปเลยก็ได้ถ้าใครไม่อยากใส่ต่อมานะท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะมีแล้วมันน่าจะมีอันนี้เว้ยมันจะเหมือนจะบอกว่าแบบไอเทมไหนกี่ Robux นะที่เราสามารถแบบใส่ใน Roblox ได้ใน Brookhaven นี้ได้นะอย่างเช่นผมจะใส่ปีกเข้าไปนี่มันจะบอกว่าปีกนี่ราคา140 Robux นะเห็นไหมมันจะบอกราคาเห็นไหม นี่มันก็จะเป็นปีกอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆว่ามันเหมือนเป็นการโฆษณาให้เราไปซื้อแบบเผื่ออยากได้ของที่แบบ อยากได้นั่นอยากได้นี่อย่างเช่นเราจะใส่แว่นตาเข้าไปแว่นตานี่เท่าไหร่95 Robux เห็นไหมมันก็จะบอกของต่างๆที่เราแบบนี้ไม่ต้องถึงกับค้นหานะอันนี้แบบทาง Brookhaven เขาจะจัดแจงมาให้เราในหมวดเครื่องแต่งกายทั่วไปถ้าเราจะมาแต่งมันก็จะบอกราคาเรานะท่านผู้ชมผมจะลองค้นหาไอเทมที่ราคาแพงๆผมไม่ได้มานะอันนี้ประมาณ1ล้านกว่า Robux หรือเปล่า13186479165เห็นไหมท่านผู้ชมลองค้นหาดูปั๊บเห็นไหมไอเทมประมาณ1ล้าน Robux มันก็จะขึ้นว่า1ล้าน 1,050,000 Robux เลยโคตรแพง ผมลองเอาไอเทมแบบแพงๆมาใส่ดูว่ะมันก็ขึ้นราคาแบบเป็นหลักล้านหลักนี่เลยนะที่เราจะค้นหาแคตตาล็อกแบบเดิมเหรอในแคตตาล็อกแบบเดิมแต่นั่นที่ค้นหามันจะอยู่หน้าประเภทพวกหมวกเนี่ยนะที่ผมค้นหามันเป็นประเภทเฉพาะทางถ้ากดมาหน้าเดิมกดไปตรงรูปตรงไหนวะผมตรงรูปอันนี้แหละอันที่สองนี่ก็จะประมาณนี้สำหรับระบบอันนี้ถ้าใครอยากลบเครื่องแต่งกายทีละชิ้นก็กดกากบาทกันผมที่ผมบอกนะต่อมามาดูอะไรวะไอ้หน้าตัวละครนี่คืออะไรอ๋อนี่ก็จะเป็นลักษณะของตัวละครอันนี้เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นค้นหาอุปกรณ์ก็จะหน้าตาคุ้นนะส่วนเราจะค้นหาเครื่องแต่งกายนะผู้ชมที่มันจะขึ้นช่องซ้ายมือตรงกลางๆเรานี่เห็นไหมมันจะขึ้นให้ค้นหามันจะใส่ได้ทั้ง ID ทั้งคำค้นหาเลยนะอันนี้มันจะขึ้นคำหลักกับรหัสใช่ไหมให้เรากดไปตรงช่องคำว่าคำหลักหรือรหัสหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมหาตรงสว่างๆก็มันจะได้เห็นแบบนี่กดไปมันจะขึ้นแบบโดยผู้สร้างกลุ่มโดยผู้สร้างโดยผู้สร้างกลุ่มนี้น่าจะเป็นค้นหาจากกลุ่มนะกลุ่มที่สร้างเสื้อผ้านั้นๆนะท่านผู้ชมนะอย่างเช่นผมจะลองค้นหากลุ่มที่สร้างเสื้อผ้าผมดิอันนี้เห็นป่าวะ Toner nine ฮัลโหล ไม่ดีเราต้องคิดประเภทก่อนผู้สร้างกลุ่มนี่ไง Toner nine ไม่พบอะไรเพราะผมไม่ได้มีของพวกหมวกอะไรนี่ถ้าผมลองดูอันนี้นี่เป็นผู้พัฒนาพวกสร้างไอเทมอะไรต่างๆลองค้นหาไปเห็นไหมไม่ใช่นะน้องอ๋อนั่นกลุ่มนี่ว่ะไอพี่ผู้สร้างนี่ผู้สร้างก็ไม่พบอะไรคือเขาไม่ได้สร้างอะไรประเภทการจัดเรียงความสำคัญขายดีที่สุดผู้ชื่นชอบมากที่สุดเผยแพร่ล่าสุดราคาต่ำราคาสูง มันละเอียดขนาดนี้เลยแต่ผมว่าใช้คำค้นหาดีสุดท่านผู้ชมใช้คำผู้พัฒนามัน ผมหาไม่เจอว่าหรือผู้พัฒนานั้นเขาไม่ได้สร้างอะไรวะใช่เหรอผมลองใช้ผู้พัฒนานี่ดิกดมาตรงที่กระเป๋า ค้นหาเห็นปะผู้สร้างค้นหาโดยกลุ่ม มีปะนี่ไง ผู้พัฒนาคนนี้เขาสร้างมะม่วงใน map Grow a Garden นะท่านผู้ชมเห็นไหมมันเห็นว่ะแสดงว่าแบบโดยผู้สร้างเนี้ย มันไม่เห็นใช่ไหมโดยกลุ่ม เนี่ยเห็นไหมเห็นมะม่วงเราก็กดใส่มะม่วงได้ <laughs> ใน Grow a Garden สรุปอันนี้ท่านผู้ชมมันใช้คำค้นหาจากผู้พัฒนานะแต่มันไม่ค่อยเจอว่ะอันนี้ผมไปหาชื่อผู้พัฒนามานะผมว่าใช้ดีสุดก็คือการพิมพ์ไปเลยเราอยากหาอะไรไหนลองพิมพ์ภาษาไทยดิหมวกเท่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะเจอหมวกเห็นไหมใช้คำไทยก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ถ้าลำดับความสำคัญกันแบบ รายละเอียดใครดีที่สุดอะไรนี่ราคาต่ำราคาสูงเผยแพร่ล่าสุดนี่อันนี้ก็ไหนลองชื่นชอบที่สุดดิ หมวกที่คนที่ชอบโคอาล่ามาเอาออกเอาออก ก็ถือว่าแบบมันละเอียดมากๆเลยนะช่วงเวลาตลอดเวลาโอ้โหมีเลือกช่วงเวลาอีกแล้วว่ากี่เดือนที่แล้วกี่วันที่แล้วท่านผู้ชม ระบบการค้นหาแบบใหม่นะเนี่ย12ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยังมีโอ้โหค้นหาละเอียดกันแต่ที่จริงอะมันก็ไม่ได้จำเป็นนะแต่ถ้าจะเป็นสำหรับใครบางคนก็ลองมาใช้ค้นหาดูนะท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงว่ะละเอียดขนาดนั้นเลยก็ค้นหาชื่อได้ตามประเภทเลยนะพวกของตกแต่งในส่วนต่างๆอันนี้ท่านผู้ชมน่าจะรู้ในระบบในส่วนนี้นะถ้าเราอยากเอาตัวเลือกอะไรออกนี่ก็สามารถกดมาตรงที่ตรงนี้เอาพวกตัวเลือกรายละเอียดออกกดไปตรงลูกศรตรงนี้ที่มีขีด3ขีดกดไปปั๊บมันก็จะหายไปเราจะไปใส่ทรงผมอะไรตอนไหนวะเนี่ย กด reset ก่อน เรื่องอันซ้ายมือนี่ท่านผู้ชมไอ้ พวกเนี้ยท่านผู้ชมสามารถ save ไว้เลยนะแล้วก็ตั้งชื่อได้นะ56อะไรก็บ้ากันไปชุดดีๆ save ไว้ปรับนี่มันก็จะ save ไว้เป็นสล็อตที่เท่าไหร่ถ้าอยากดูก็กดเลื่อนลูกศรดูเอาวันนี้ผมพูดอีกรอบนะที่ผม save ไว้ก็มีอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วหมดอะไรก็ว่ากันไปบางทีมันกระสืออย่างเช่นครูหล่อเนี่ยเห็นไหมตัวหนังสือมันจะตกหล่นนะมันจะอยู่แค่ประมาณ4ตัวแล้วโชว์ไม่เยอะนะภาษาอังกฤษมันก็โชว์เยอะอยู่หรือเปล่าต่อมาอันนี้คือรูปเสื้อผ้าเนี่ยคือระบบการแยกเสื้อผ้าเหรอเป็นเสื้อผ้าพวกเขาเรียกเสื้อผ้าสามมิติเลยเสื้อผ้าพวกเนี้ยที่มันใส่เข้าไปแล้วมันจะนูนๆนะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเห็นไหมมันก็จะมีแยกอีกอย่างเช่นผมจะใส่เสื้อโลโก้ Roblox กันเนี่ยนี่ <laughs> มันใส่เสื้อเกราะเลยเว้ยอันนี้เป็นเสื้ออะไรวะเนี่ยเป็นแบบเครื่องแต่งกายแบบห่อทั้งตัว <laughs> อุ้ยแมวยักษ์นี่เครื่องแต่งกายแบบนี้เห็นไหมถือว่าแบบแน่นี่ก็สามารถค้นหาดีนะท่านผู้ชมใช้คำค้นหาดีเว้ยแบบดีมากๆเลยนะที่มันให้เราแบบค้นหาอะไรแบบนี้สามารถใส่รายละเอียดอะไรได้เหมือนเดิมและนี่จะเป็นประเภท เสื้อผ้าแบบเฮ้ยอันนี้เท่จังวะดูดิเสื้อเย็บยับดูดิว่าเป็นแนววัยรุ่นเนี่ยอะไรแบบกอดหมาน้อยนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมดูอบอุ่นขึ้นมาทันที เราจะมาดูไปทีละอย่างนะท่านผู้ชมว่ามีอะไรกันบ้างอันไหนผมไม่รู้ก็ใครรู้ก็บอกผมได้นะอันนี้จะเป็นประเภทเสื้อเหมือนกันเสื้อพวกนูนๆเรียกภาษาบ้านๆแล้วกันนี่ใส่เข้าไปแล้วมันเหมือนแบบใส่เสื้อในชีวิตจริงเห็นไหมว่าสามารถแบบไม่ต้องไปลำบากหาใน Roblox แล้วก็แบบอันนี้แล้วเราสามารถพิมพ์หาเอาในนี่ได้เลยนะแม้ในกางเกงวัยรุ่น taste ดี oh my god ฉันเป็นวัยรุ่น taste ดีหรอเนี่ยเห็นไหม ว่ะอันนี้พวกกางเกงขาสั้นอะไรจะลองเอามาใส่ดูดินี่อะไรเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้โคตรเท่เลยดูดิมันจะอยู่ขาเราอะหน่วยรบพิเศษทหารอะไรเงี้ยเห็นไหม ว่ะอันนี้อะไรรูปกระโปรงน่าจะเป็นสำหรับผู้หญิงนะเห็นไหมนี่มันก็จะมีแยกเพศแยกอะไรออกสามารถค้นหาได้หมดนะอันนี้พวกรองเท้าแบบมันจะเห็นสวดทรงเลยใช่ไหมถ้าเราใส่ไปนี่เห็นไหมรองเท้าฉันดูดิ ว่ะแต่ก่อนมันเอามาใช้ไม่ได้นะของพวกนี้สำหรับใน Roblox ไม่ใช่ใน Brookhaven พูดผิดนี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าหมวดนี้จะเป็นเสื้อผ้าเดิมๆนะที่แบบ Brookhaven เขากำหนดมาว่าให้มันมีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมสามารถมาใส่กันได้นี่เอาใหม่ฉันเป็นพ่อหนุ่มบราซิลสักลายหล่อเนี่ยและนี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงหรือเปล่าฝั่งไม่ใช่ดิอ๋อนี่จะเป็นเสื้อผ้าเสื้อกับกางเกงอันนี้จะเป็นเพศหญิงอันนี้ตรงนี้อันนี้เป็นเพศหญิงกางเกง เป็นเสื้อผ้าอาชีพแล้วก็หน้าตาเหมือนเดิมนะสำหรับอาชีพใน Brookhaven นะท่านผู้ชมอันนี้ล่ะอันนี้ผู้ชายและอันนี้คืออะไรวะอันนี้น่าจะเป็นแบบอ๋อช่องพวกนี้คือ Brookhaven กำหนดมาให้ช่องล่างสุดนี่ส่วนช่อง10ช่องบนนี่คือเราสามารถค้นหาได้อิสระเว้ยนี่สามารถใส่คำค้นหาได้อิสระนะไหนผมลองหาเสื้อไทยดิเห็นไหมไปหาเสื้อไทยที่แบบใช้คำหลักแล้วก็การค้นหาแบบขายดีมากที่สุดเสื้อไทยขายดีมากที่สุด เสื้อนักเรียนหญิงตัวนี้นะท่านผู้ชมหรือเปล่าเห็นไหมมันขึ้นแบบ ช่วงเวลาที่ขายดีที่สุดเสื้อเด็กหญิงไงถ้าอยากเปลี่ยนก็ reset ก็เอาก็ว่ากันไปอันนี้ก็จะเป็นคำค้นหานะเหมือนกันอันนี้จะเป็นคำค้นหากางเกงแหละไอ้สองช่องนี่กับเกงกับเสื้อนะถือว่า ทำได้ละเอียดกว่าเดิมนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับในช่องนี้และสำหรับช่องแดงๆนี่แหละอันนี้ก็จะเป็นมีหน้า อวตารนะเห็นไหมอันแรกนี่เป็นแบบขยับได้หรือเปล่าอย่างเช่นผมจะใส่หน้าเนี่ยไม่เชิงว่าขยับได้ปะมันเป็นหน้าอะไรวะมันจะขยับได้ไหมเปลี่ยนหน้าเลย ลูกตาอะไรวะหน้าสวยหน้าสวยเดี๋ยวฉันลอง reset ดิแล้วก็มาใส่หน้าสวยเฮ้ยขยับได้ขยับได้นี่ไงเป็นหน้าแบบขยับได้ หน้าสวยหน้าสวยในหน้านี้ขยับได้ไหมเหมือนไอ้หน้าวงกลมเนี่ยมันจะขยับไม่ได้หน้ามนๆเนี่ยไอ้นี่หน้าอะไรนี่อุ้ย <laughs> ดูดิตัวไหลไปเลย reset ไปมีหน้าอะไรวะ อันนี้ก็เป็นรูปทรงหน้านะท่านผู้ชมรูปทรงหน้าสามารถเปลี่ยนได้นะแต่ก่อนมันเปลี่ยนไม่ได้เว้ยนี่สามารถแบบปรับเปลี่ยนรูปทรงได้ว่ะมีอะไรอีกหน้านี้หน้านี้ก็เป็นหน้า Roblox ที่กำหนดมาให้เหมือนเดิมนะมีตัวละครนั้นอะไรเหมือนเดิมหมด เอฟเฟกต์อะไรเหมือนเดิมที่ใส่รหัสก็มีเหมือนเดิมอยู่ช่องขวาล่างขวากลาง หรือว่าระบบเข้ามาใหม่นี่มันดูไม่งงนะท่านผู้ชมแต่มันอาจจะดูงงๆแรกๆก็สามารถแบบปรับตัวกับมันได้นะผมว่าแรกๆผมก็งงอยู่ตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่แต่มันดูสบายตากว่าเดิมมันจัดแจงอะไรได้แบบง่ายกว่าเดิมก็อย่าลืมที่จะลองที่จะมาเข้าดูกันนะท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้วระบบการแต่งตัวใหม่แล้วนี่โอเคไปแล้วไปแล้ว